เราเอ่อเกี่ยวประมาณปี สองพันสิบ นะคะ ดิฉันก็เริ่มแสวงหาพระเจ้าแล้วก็ยิ่งดิฉันอ่านพระคัมภีร์เนี่ยดิฉันก็มีความเชื่อว่าพระเจ้าจะรักษาดิฉันบวกกับ วี ซี ดี ที่ลูกสะใภ้หามาให้เนี่ยดิฉันก็อธิษฐานพระเจ้าทุกวันวันละหนึ่งชั่วโมงค่ะอธิษฐานอธิษฐานอธิษฐานดิฉันบอกกับพระเยซูว่าจากวันนี้นะข้าพระองค์นะมีความเชื่อว่าพระองค์เนี่ยจะรักษาข้าพระองค์เพราะว่าโรคที่หมอรักษาไม่หายพระองค์ก็รักษามาแล้วดิฉันนะจะไม่กินยาแก้ปวดอีกเลยจะให้พระเจ้าเนี่ยรักษาให้เพราะว่าพระเยซูยอมพลีพระชนม์บนไม้กางเขนแล้วก็ความเจ็บปวดของพระองค์บนรอยบาดแผลเนี่ยรักษาโรคต่างๆเพราะว่าทุกครั้งที่โบสถ์เนี่ยเขาเขาจะมีการตั้งพิธีมหาสนิทค่ะซึ่งอาจารย์ที่นั่นจะบอกว่าพระโลหิตของพระองค์แล้วก็ขนมปังเนี่ยแทนพระกายของพระองค์ขอพรได้ช่วงที่ดื่มที่แล้วก็จะเอาขนมปังเข้าไปนะคะจะทานเข้าไปดิฉันก็ทำตามดิฉันก็ยิ่งมีความเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยจะรักษาดิฉันดิฉันก็อธิษฐานอธิษฐานอธิษฐานค่ะ
So from that day onwards, every day about four o'clock, I will wake up, I will pray.
เอ เอ็ม
four A M in the morning. So I'll wake, and one day twice I, I will pray, but sometimes fast, sometimes more than one hour like that. So every day I pray, I wake up four o'clock and pray. Then after that, six months later, I send the blood. As when I send the blood also, my heart was still like, whether, whether to say, whether really God,
Two blood test, right? Two blood test.
eh? Uh, whether really God is there going to help me or not, the doubt is always there, because this is what they say, the Satan always will come to try to disturb your mind, like try not to have faith in Christ. But somehow or other, I say, no, I am not, I'm not going to be frightened. God is with me. Jesus is with me. His blood flows in my body. Why must I be frightened?
You pray for how long?
So I sent, huh?
Huh? Six months.
Six months. So I, I sent the blood for checking, and praise the Lord, the blood result came negative.
ช่วงนั้นดิฉันก็อธิษฐานกับพระเยซูเป็นเวลาหกเดือนกว่าๆค่ะแล้วก็ช่วงนั้นรู้สึกว่าอาการปวดเนี่ยก็จะเริ่มหายไปตามข้อตามมือนะคะเพราะว่าปกติอาการปวดของดิฉันเนี่ยจะทรมานมากเวลาโดนแอร์เย็นๆหรือว่าทานอะไรที่เย็นๆก็จะปวดจนนอนไม่หลับค่ะแล้วดิฉันก็บอกพระเจ้าว่าดิฉันจะไม่พึ่งยาแล้วจะพึ่งพระองค์จนเป็นเวลาหกเดือนผ่านไปดิฉันก็เริ่มรู้สึกว่าอาการปวดนั้นน่ะก็เริ่มเลือนหายไปแล้วดิฉันก็ส่งเลือดของดิฉันเนี่ยไปตรวจที่กับหมอที่โรงพยาบาลที่มาเลเซียช่วงที่ตรวจนั้นใจของดิฉันก็เฝ้าลุ้นว่าพระเจ้าจะรักษาไหมพระเจ้าจะรักษาไหมคะ
So still also the heart was not, not in peace. So I sent the blood to the private path lab. And third day the result was supposed to come. Even then also the Satan disturbance is still there. Then I still pray. I say, no, it is not going to be, uh, positive. It is going to be negative.
It's mean your mind thinking, right?
Your, my mind is getting disturbed.
หลังจากที่ดิฉันส่งเลือดไปตรวจกับหมอช่วงนั้นดิฉันบอกว่าโอ้จะหายไหมจะหายไหมซึ่ง ซึ่งตอนนี้ดิฉันก็รู้ว่าไอ้ความคิดที่บอกว่าจะหายไหมจะหายไหมเนี่ยมาจากงานของความมืดคือมารซาตานมันจะมาทำให้จิตใจของดิฉันเนี่ยปั่นป่วนฉันก็บอกว่าหายยังไงก็ต้องหายเพราะพระเจ้าของฉันเนี่ยรักษาฉันได้ฉันก็บอกมารว่าไม่ไม่ต้องมาทำให้จิตเอ่อจิตของดิฉันเนี่ยปั่นป่วน
So after that, that result also came negative. I was so happy. Then after that, I went to hospital to see the specialist whom I used to see one. So he gave another test, another lab test to do. He said, if this sickness is not in the body, the heart check for the heart and also another test to confirm it is really not there. That test which we have to do in the private also, which costs about hundred and twenty dollars. So I also still go, and also the same thing. Want to go and get the result, still the heart is like so like frightened like that, what's the result going to be?
ค่ะ พอหลังพอหลังจากที่ฉันไปตรวจเลือดกับคลินิกแห่งแรกที่โรงพยาบาลนะคะปรากฏว่าผลการตรวจเลือดเนี่ยออกมาเป็นเลขศูนย์หมอก็บอกว่าอุ้ยคุณได้รับการรักษาแล้วหมอหมอเขาก็งงนะคะซึ่งแม่แฟนดิฉันเนี่ยก็เขาก็ไม่ไม่เชื่อใจเท่าไหร่เขาก็ไปตรวจอีกที่แห่งที่สองแล้วหมอก็ตรวจตรวจเลือดเขาอีกรอบสองหมอเป็นเป็นคลินิกประจำของเขาค่ะแล้วก็หมอก็บอกว่าตรวจหัวใจด้วยพอตรวจเสร็จก็ปรากฏผลออกมาว่าเป็นเลขศูนย์ปรากฏว่าอาการป่วยของเขาที่เป็นโรคไขข้ออักเสบแล้วก็ได้รับการรักษาค่ะ
So after that, when I took the result and I go and show to the specialist, the specialist was so surprised because this sickness is, is not a sickness which can come out from the body once you have got it. It should be there and it will be there until the day you die. So he was so surprised. Then I talked to him, the uh, doctor who you know who healed me. Then I talk about Lord Jesus Christ to him.
อาเมน
Then after that, he then he also was quite interested to know. Then I gave him a C D that
The doctor is Chinese
Chinese,
Chinese
is a specialist Chinese.
ซึ่งซึ่งตอนนั้นนะคะพอพอผลตรวจเลือดออกมาเป็นเลขศูนย์เนี่ยแบบว่าได้รับการรักษาซึ่งหมอหมอประจำตัวของดิฉันคนจีนเนี่ยบอกเขาก็งงเอ๊ะมันหายได้ยังไงเพราะว่าโรคนี้เป็นโรคที่รักษาไม่หายเพราะว่าทางแพทย์ทั้งโลกทั่วโลกเนี่ยบอกว่าเป็นโรคที่รักษาไม่หายแล้วแล้วแม่แฟนดิฉันก็บอกกับหมอว่าคุณเชื่อไหมว่าใครคุณอยากรู้ไหมว่าใครรักษาดิฉันคือพระเยซูรักษาดิฉันแล้วหมอคนนี้ก็งงแล้วแม่แฟนก็เอาเอ่อ วี ซี ดี กับคำพยานในการรักษาโรคเนี่ยให้คุณหมอคนนี้ไปค่ะ
Then after that, he, he said he will go and talk to his wife regarding coming to, I mean coming to Christ. And then another problem, I had some problem with my nose. And that also made me like so upset because my family got two people with a cancer. One person already died, another person still living.
โอเค แล้วก็คุณหมอคนนี้เขาก็บอกว่าเขาจะวีซีเนี่ยไปให้ภรรยาเขาดู ซึ่งคุณหมอคนนี้เขาเป็นคนที่เป็นศาสนาพุทธนะคะ ที่เขาไหว้รูปเคารพแบบจีนน่ะ แล้วขอเสริมนะคะ เพราะคุณหมอคนนี้เขามีเขามี he have son or daughter
Which one?
the this doctor that the cannot walk cannot อ่าเพราะคุณหมอคนนี้เขามีลูกสาวคนหนึ่งที่เกิดมาเนี่ยมีร่างกายปกติผิดปกติ
Doctor, doctor.
พูดไม่ได้แล้วก็เดินไม่ได้ค่ะ เหมือนกับว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ แล้วแม่แฟนดิฉันก็ประกาศเรื่องพระเจ้าให้คุณหมอคนนี้ฟังด้วย เขาบอกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปภรรยาของผมดูแล้วก็เราจะแสวงหาพระเจ้าเหมือนคุณนี่แหละ แล้วทีนี้ช่วงนั้นแม่แฟนดิฉันก็มีอาการผิดปกติผิดปกติทางด้านจมูกค่ะ ซึ่งทางครอบครัวของแม่แฟนดิฉันเนี่ยพี่สาวของเขาสองคนเนี่ยได้ได้เป็นโรคมะเร็งที่จมูกค่ะ
So because family got two people with cancer, so the doctor who checked me say, K I V, Curie is cancer of the nose, like that. Mm. So asked me to go for the biopsy test, everything. And that also make me another frightening thing. Don't tell me, I was praying, Lord, you don't make me the third person in the family with, with the cancer, because I have already surrendered myself to you. You are going to run my life for me. So no, but nothing can come to me. You are not going to disgrace me to my family, because all are against me because I come to you.
แล้วช่วงนั้นดิฉันก็มีความกังวลจมูกนะคะโอ้ยบอกโรคไขข้อก็รักษาหายแล้ว แล้วทำไมจมูกต้องมีการผิดปกติ แล้วดิฉันก็คิดว่าเออพี่สาวสองคนก็เป็นโรคมะเร็งที่จมูก ดิฉันก็ได้ไปปรึกษาหมอด้านจมูก หมอบอกว่าสงสัยคุณจะเป็นมะเร็งที่จมูกหรือเปล่า คุณลองไปตรวจดูซิ แล้วช่วงนั้นดิฉันก็มีความกังวลนะคะ ดิฉันก็พูดกับพระเจ้าว่า พระเจ้าถึงถึงพี่สาวของข้าพระองค์เนี่ยจะป่วยเป็นมะเร็งที่จมูกนะ แต่ข้าพระองค์จะจะต้องไม่ป่วยอย่างนั้น เพราะว่าข้าพระองค์เนี่ยมีพระองค์
So after that, when I went go for the test, that test also became, I mean, showed negative, where I was thinking God is really with me. He is helping me. Then after that, I was thinking, <clears throat> uh, another thing, the rheumatoid arthritis disease, which is already gone, is no more in my body. But somehow or other, like what, what in the Bible say, when we are trying to go, go closer to Christ, the Satan will always will try to come and disturb you and try to make you go back.
แล้วเอ่อพอดิฉันไปตรวจจมูกกับหมอด้านจมูกนะคะ หมอบอกว่าปกติครับไม่ได้เป็นอะไร ดิฉันก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ แล้วดิฉันก็เอ่อคิดว่าพอพอช่วงนั้นดิฉันก็ได้ไปเรียนอธิษฐานค่ะ เป็นคลาส แล้วดิฉันก็มีมีความเข้าใจว่าทุกครั้งที่เราจะแสวงหาพระเจ้าแล้วก็ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้นเนี่ยไองานของความมืดงานของมารซาตานเนี่ยก็จะมาก่อกวนทำให้ปัญหานี้เยอะมากขึ้นค่ะ
So I also pray for that. Satan, you has got no power over Jesus' blood. Jesus' blood flows in my body. two thousand years ago already, Lord Jesus has already overcome all this problem with you. You are nothing. Precious blood of Jesus flows in my body. You are not going to come back and disturb me in any way. You are going to get out from my life totally. When I pray like that, I can feel the pain like gone off.
ค่ะทุกๆครั้งที่เอ่อพวกงานของความมืดจะมารบกวนดิฉันนะคะบางทีดิฉันก็จะขับไล่ไอ้พวกนี้ไปบอกว่าบอกว่างานของมารซาตานนี้ออกไปเพราะว่าองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยได้พลีพระชนม์บนไม้กางเขนเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วนะพระโลหิตของพระองค์เนี่ยอยู่ในตัวฉันเจ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะให้ฉันมีความคิดที่ไม่ดีหรือว่ามีอาการปวดอีก
So I come to a conclusion that even how sick we are, if we really surrender ourselves with full of trust and faith and full belief in Him, there's no way evil can come to us. It is only our mind half-hearted. Sometimes we are thinking that, I don't know whether I can get healed or not. When we put all the faith in Him fully, there's no way Lord Jesus won't help us, because He loves us. That is why we go to Him. Then how can He can let us go just like that? So this is the belief I have. And I, I'm, in fact, I'm asking people, those who believe in Him will never be failed in anything. That is all my this,
แล้ว แล้วช่วงนั้นดิฉันดิฉันก็ยิ่งมีความเชื่อกับพระเจ้ามากว่าถ้าถ้าเราแสวงหาพระเจ้าจริงๆเนี่ยไม่ว่าปัญหาอะไรที่เรามีในชีวิตของเราหรือว่าจะเป็นอาการเจ็บป่วยเนี่ยพระเจ้าก็จะทรงรักษาเราเพราะว่าพระเยซูเนี่ยทรงรักมนุษย์แล้วก็รักตัวดิฉันเองเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีปัญหานะคะก็ให้ลองแสวงหาพระเจ้าองค์นี้ดูคือพระเยซูคริสต์เจ้าค่ะนี่แหละค่ะคือคือเอ่อคำพยานของดิฉันในวันนี้ค่ะ
my testimony. So, in fact, I'm not baptized, but Lord Jesus already is showing that He is with me. He is helping me. I'm my husband is not is not keen coming to Christ, but every day I'm praying that Christ soon will touch him and he will come and we, I will go together with him to get baptism.
อาเมน
Amen.
ซึ่งจิตใจของดิฉันเนี่ยดิฉันก็อยากจะทำพิธีรับบัพติศมาค่ะแต่ว่าปัญหาก็คือสามีดิฉันเนี่ยเขาก็ยังไม่ยอมเปิดใจเท่าไหร่แต่ว่าดิฉันก็ไม่ไม่ท้อค่ะดิฉันกับลูกสะใภ้กับลูกชายเนี่ยอธิษฐานเพื่อสามีทุกวันค่ะให้พระเจ้าเนี่ยเปิดเปิดใจของสามีให้รับพระเจ้าแล้วดิฉันก็มีความเชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยวันที่ดิฉันจะไปรับบัพติศมาเนี่ยสามีดิฉันจะต้องไปด้วยกันสองคนค่ะฉันมีความเชื่ออย่างนั้นค่ะ
I thank Jesus Christ for coming into my life, because I feel that I've wasted so many years worshipping the idols. Now, after coming to Him, I know that I'm in the right path to the kingdom of Him. And I'm, and I'm praying every day that what He say in, in, in one of the chapter, Acts chapter sixteen, verse thirty-one to thirty-four, He said that one saved in the family, the whole family is saved.
อาเมน
I'm waiting for that day to come to my family soon. That will be the happiest day in my life.
ดิฉันขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่พระเจ้ามีความรักดิฉันกับครอบครัวของดิฉัน แล้วดิฉันก็มีความเชื่อในพระคัมภีร์กิจการนะคะ บทที่สิบหก พระเจ้าบอกว่าถ้าหนึ่งคนในครอบครัวได้รับความรอด ทั้งครอบครัวก็จะได้รับความรอด ซึ่งดิฉันก็คิดอยู่เสมอว่า อุ๊ย ทำไมดิฉันมาหาพระเจ้ามารู้จักกับพระเยซูในในช่วงที่ดิฉันอายุขนาดนี้แล้วค่ะ แต่แต่ดิฉันก็รู้ว่าความรักของพระเจ้านั้นสถิตอยู่กับดิฉันแล้วก็ครอบครัวของดิฉัน และดิฉันมีความเชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยพระเจ้าเนี่ยจะให้ครอบครัวของดิฉันเนี่ยได้รับความรอด ซึ่งดิฉันก็รอคอยวันนั้นค่ะ
Okay. Thank you, Lord Jesus, for coming into my life.
ขอบคุณพระเยซูค่ะที่มาทำงานในชีวิตจิตใจของดิฉัน
Amen.
และให้สันติสุขกับครอบครัวของดิฉันค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ